ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 7 คำร้องทุกข์ คำร้องทุกข์หมายความว่าการที่ผู้เสียหายได้กล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ว่ามีผู้กระทำความผิดขึ้นจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือไม่ก็ตามซึ่งกระทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหายและการกล่าวหาเช่นนั้นได้กล่าวโดยมีเจตนาจะให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษฎีกาสำคัญผู้เยาว์มีอำนาจร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนได้ด้วยตนเองโดยไม่จำเป็นต้องให้ผู้แทนโดยชอบธรรมลงลายมือชื่อในคำร้องด้วยป.วิ.อาญามาตรา 2 อนุ 7 และมาตรา 123 มิได้บัญญัติว่าการร้องทุกข์ของผู้เยาว์ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้แทนโดยชอบธรรมหรือบุคคลดังกล่าวต้องลงลายมือชื่อในการร้องทุกข์ของผู้เยาว์ด้วยดังนั้นผู้เยาว์จึงมีอำนาจร้องทุกข์ด้วยตนเองได้กฎหมายไม่ได้บังคับให้ร้องทุกข์ได้โดยเฉพาะพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจเสมอไปเท่านั้นจะร้องทุกข์ต่อพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจก็ได้ผู้เสียหายอาจมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปร้องทุกข์แทนก็ได้โดยผู้เสียหายที่มอบอำนาจต้องลงลายมือชื่อไว้และต้องระบุให้ชัดแจ้งว่ามอบอำนาจให้ร้องทุกข์แต่หนังสือมอบอำนาจไม่จำต้องลงชื่อผู้รับมอบอำนาจก็ชอบด้วยกฎหมายแม้หนังสือร้องทุกข์มีข้อความว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์ของโจทก์ร่วมที่บริเวณศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ขอแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปถือได้ว่าเป็นคำร้องทุกข์ตามป.วิ.อาญามาตรา 2 อนุ 7 แล้วไม่จำเป็นต้องระบุชื่อหรือรูปพรรณของผู้กระทำความผิดจำเลยทั้ง 4ร่วมกันครอบครองเงินของฮอและเบียดบังยักยอกเงินจำนวนดังกล่าวไปการกระทำที่โจทก์กล่าวหานี้เกิดขึ้นขณะที่ฮอยังมีชีวิตอยู่จึงเป็นการกระทำต่อฮอเจ้าของทรัพย์ฮอจึงเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุ 4 และมีอำนาจร้องทุกข์ตามมาตรา 3 อนุ 1 ประกอบมาตรา 2 อนุ 7 แม้ฮอเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถแต่ฮอยังสามารถดำเนินคดีแก่จำเลยที่ 1 และที่ 2 เหมือนเช่นบุคคลทั่วไปได้โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากจำเลยที่ 1 และที่ 2 ผู้พิทักษ์ญาติของผู้เสียหายไปแจ้งความแก่พนักงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่แต่เพียงว่าผู้เสียหายได้หายตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุจึงมาแจ้งความเพื่อขอให้เจ้าพนักงานตำรวจช่วยสืบหาตัวผู้เสียหายให้เท่านั้นไม่มีรายละเอียดอื่นไม่มีแม้แต่ข้อความที่ระบุว่าผู้แจ้งเชื่อว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นการแจ้งความเช่นนี้จึงไม่ใช่คำร้องทุกข์หรือคำกล่าวโทษตามในแห่งป.วิ.อาญามาตรา 2 อนุ 7 การแจ้งความร้องทุกข์ไว้ให้ทราบเพื่อเป็นหลักฐานหรือป้องกันคดีขาดอายุความไม่ถือเป็นคำร้องทุกข์